การหล่อซีเมนต์ลงบนแม่พิมพ์ยางซิลิโคน งานที่มีลวดลาย เวลาหล่อซีเมนต์ส่วนใหญ่จะเป็นฟองอากาศ ให้ทำความสะอาดแม่พิมพ์ยางซิลิโคนให้เรียบร้อยนะครับ แม่พิมพ์ยางซิลิโคนที่ทุกคนเห็นอยู่ในคลิปนี้ ได้ขออนุญาตในการถ่ายทำคลิปนี้กับเจ้าของแม่พิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านที่กำลังจะหล่องานลงบนแม่พิมพ์ยางซิลิโคน เอาไว้ประกอบอาชีพ หรือจะแชร์ไปเป็นความรู้ให้กับผู้อื่นได้อีกด้วยนะครับ เมื่อทำความสะอาดแม่พิมพ์เรียบร้อยแล้ว ให้นำน้ำมันเครื่องมาทาที่ตัวประคองพิมพ์ที่เป็นไฟเบอร์นั่นแหละครับที่รองรับยางซิลิโคนอยู่ ให้เน้นทาด้านในที่สัมผัสกับยางซิลิโคน เน้นด้านในด้วยนะครับ เพราะหากเวลาหล่องานแล้ว ปูนเข้าไปติดเดี๋ยวจะเอาไม่ออกนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆผสมปูน1 ต่อ 1 ให้เหลวแบบในคลิปเลยนะครับราดลงไปส่วนหนึ่งแล้วนำพู่กันมาทา มาขยี้ให้เข้าลายนะครับ ใช้ปูนกับทรายผสมกัน1 ส่วน 1 หรือใช้ปูนมากกว่าก่อนในการทำครั้งแรก เช่นปูน 4 ส่วนทรายละเอียด 3 ส่วน ผสมให้เหลวแล้วก็เอาพู่กันนะครับทาลงไปเลย เน้นๆเข้าไปที่ลายนะครับ เพื่อลดฟองอากาศเวลาเทเต็มสำหรับท่านใดที่ต้องการรักษาแม่พิมพ์เพิ่มก่อนจะเทปูนลงไปแบบนี้ ให้เอาน้ำมันเครื่องทาด้านพิมพ์ด้วยได้เช่นกันนะครับ ก็คือทาลงไปก่อนที่จะเทปูนนั่นแหละ นอกจากจะทาที่ตัวประคองพิมพ์แล้ว ยังสามารถที่จะทาน้ำมันเครื่องด้านหน้าด้านหลังของแม่พิมพ์ยางซิลิโคนได้เลยนะครับ แล้วค่อยผสมปูน เทลงไปตามลวดลายแบบนี้ แล้วเอาพู่กันมาจิ้มอีกทีหนึ่งตอนขยี้พู่กันนะครับ ไม่ต้องขยี้แรงนะฮะแค่พอรู้สึกว่าเข้าลายนะครับ หากแรงมากแรงจัดเดี๋ยวจะพังซะก่อน สังเกตความเหลวนะครับ แล้วสังเกตปูนที่เทลงไปนะฮะผมจะไม่ได้เทเต็มเลยนะครับ จะเทลงไปในส่วนของที่จะขยี้เข้าลายเท่านั้น เดี๋ยวบอกเทคนิคเพิ่มเติมในการไล่ฟองอากาศในด้านนี้ก่อนนะครับ อีกเทคนิคหนึ่งก็คือก่อนที่จะเทปูนลงไปนะครับ ก็ให้เอาฟอกกี้นะครับฉีดน้ำให้ทั่วพิมพ์ ไม่ต้องฉีดให้โชกจัดนะครับ แค่ฉีดให้ทั่วพิมพ์ให้ทั่วลายก็พอนะฮะแล้วค่อยเทปูนลงไปนี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับในการไล่ฟองอากาศอันนี้นะครับเป็นพิมพ์ที่จะต้องมาประกบกัน หากเทปูนในขั้นตอนนี้นะครับเยอะเกินไปเวลาเอาขึ้นประกบนะปูนมันจะไหลเละเทะเลยนะครับ หรือบางทีเนี่ยอาจจะดึงยางออกมาด้วยก็คือทำให้งานออกมาบิดเบี้ยวได้เลยนะฮะฉะนั้นนะครับเวลาเทปูนลงไปนะครับ ก่อนที่จะขยี้แบบนี้นะ ให้เทปูนไปให้พอดีนะครับกะแค่พอปูนติดนะครับ ไม่ไหลไม่เด้ง ไม่ดึงออกนะฮะเพราะขั้นตอนนี้ครับจุดประสงค์ก็คือทำให้ปูนเนี่ยเข้าไปหน้าลายให้มากที่สุดเท่านั้นเอง และไล่ฟองในเบื้องต้นนะครับ หากเราประกบไปเลยเนี่ยนะฮะปูนมันอาจจะไหลเข้าไม่ถึงนะครับ ฉะนั้นนะฮะเวลาเทปูนนะครับเทให้พอดีพอดีนะฮะพอดีที่เราจะขยี้เข้าไปในลายเท่านั้น ในกรณีที่เป็นแบบพิมพ์ประกบนะแต่ถ้าเป็นพิมพ์แบบนูนต่ำปกติก็ตามสะดวกเลยนะครับ ทีนี้นะครับพอขยี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเอาแม่พิมพ์เนี่ยมาประกบกันเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะฮะในขั้นตอนการทาน้ำมันเนี่ยไม่ได้ทาให้ดูนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทาเนื่องจากแม่พิมพ์เนี้ยนะครับจะต้องเอาไปส่งให้กับเจ้าของ ถ้าทาน้ำมันลงไปนะครับ อาจจะมีผลต่อการจัดส่งนะฮะก็เลยไม่ได้ทาให้ดูนะครับ เรื่องการทาน้ำมันนะครับก็ไม่ได้ยากเกินไปนะเราก็แค่เอาน้ำมันมาหาน้ำมันมาให้ได้นะครับ แล้วก็ทาลงไปเท่านั้นเองตามที่บอก หลังจากขยี้ทาอะไร ขั้นตอนนี้เรียบร้อยแล้ว เราจะเสริมเหล็กเพื่อความแข็งแรงไปด้วย ก็ถ้างานไม่ใหญ่มากนะครับ งานประมาณนี้เราใช้ลวดสปริงเบอร์ใหญ่หน่อยก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ไปตามซี่ลายได้เลย อย่างที่บอกอีกนะครับว่างานนี้เป็นงาน test และทำให้ดูเป็นความรู้นะครับ ผมก็คงไม่ได้ไปซื้อลวดสปริงมาให้นะครับ เพราะมันต้องซื้อยกม้วนนะ ผมทำไว้แค่อันเดียวทำให้ดูแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะ แต่พอดีมีสลิงอยู่นะครับ ก็เลยใช้สลิงแทนไปเลยนะครับ ไม่ต้องใช้ใหญ่มากนะครับ ใครจะใช้เหล็กก็แนะนำก็เป็นเหล็กเส้นเล็กเลยนะ ถ้าหาลวดสปริงไม่เจอเราก็ใช้เหล็กเส้นเล็กไปนะครับ ก็สามารถเรียงใส่ได้เลยในขั้นตอนนี้นะครับ ใส่ตามซี่ตามอะไรให้ทั่วแค่นั้นเอง ทีนี้เราก็เอาแม่พิมพ์ 2 ชิ้นนะครับมาประกบกัน แล้วก็ยึดน็อตที่เรียบร้อย เวลาขันน็อตยึดนะครับ ก็ยึดแค่พอตึงพอสนิทพอนะครับ ดูแล้วถ้าชิดแล้วนะครับ ตึงๆพอประมาณนะฮะ ก็สามารถที่จะพอได้เลยนะ ไม่ต้องให้แน่นจัดนะครับ ถ้ามันยังหมุนอยู่ เราเห็นว่ามันตึงแล้วเราไม่ต้องไปหมุนให้แน่นอีกนะครับ เพราะตัวปีกพิมพ์มีความหนาของยางอยู่นะฮะ เดี๋ยวยางมันจะบิดนะครับทำให้งานเบี้ยวได้ ดูให้พอสนิทพอตึงพอประมาณนะครับ ไม่ต้องใส่ครบทุกตัวก็ได้นะครับ แม่พิมพ์ในลักษณะนี้เขาจะเจาะรูมาเผื่ออยู่แล้ว ดูล่างบนซ้ายขวานะครับ ดูรอบๆ เสร็จแล้วให้ผสมปูนนะครับ แล้วก็เทลงไปเลย ใช้อัตราส่วนเดิมก็ได้ครับสำหรับหล่อพิมพ์แรกก็ให้ปูนสัก 4ทรายสัก 3 แล้วในครั้งต่อไปอาจจะเป็น1ต่อ1หรือตามสูตรปูนปกติได้เลยนะครับ ในการเทรอบนี้นะ แต่หน้าแรกที่ใช้พู่กันขยี้นะครับให้ปูนเยอะกว่าทรายแล้วกันนะครับ ส่วนหน้าที่เทในรอบนี้เราก็ผสมแบบปกติก็ได้นะครับ การผสมปูนให้ดูเป็นเนื้อครีมนะครับ แต่ก็ต้องดูบางกรณีด้วยนะฮะ ถ้าลายเยอะๆแบบนี้นะครับ ให้เหลวไปหน่อยก็ได้นะฮะ เพราะถ้าเหนียวจัดเนี่ยมันอาจจะไม่ลงลายก็ได้นะ หลังจากเทลงไปนะครับ ได้ส่วนหนึ่งเราก็เริ่มเขย่าไล่ฟองอีกทีหนึ่งนะครับ เขย่าขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ ให้ฟองมันขึ้นแล้วเราก็เติมไปเรื่อยๆเลยนะฮะ จนกว่าจะเต็มพิมพ์ งานที่เป็นลายลักษณะนี้นะครับ เน้นเขย่าเอาก่อนนะครับ แม่พิมพ์ที่เป็นยางซิลิโคนแบบนี้นะฮะ ถ้าเอาอะไรแหย่เข้าไปเช่นไม้นะครับ หรือเครื่องมือต่างๆนะครับ มันอาจจะเข้าไปโดนยางเสียหายได้นะฮะ หรือหากจะใช้จริงๆนะครับ ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะไปต่อในคลิปถัดไปเลยนะครับ เหมือนว่าโปรแกรมผมมันจะไม่เสถียรแล้วนะฮะ มันจะค้างๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดบันทึกให้ด้วยนะฮะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับเจ้าของแม่พิมพ์ เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปเลยนะครับ